สวัสดีครับ พบกับผมนะครับกับอาจารย์ชานนท์พรมสกลนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงหัวเรื่องใหญ่ หัวเรื่องใหญ่หัวเรื่องหนึ่งเลยนะครับ นั่นก็คือการแปลงลาปลาสผกผัน จำได้ไหมตอนแรกที่เรามี ft อะครับ แล้วเราก็ทำการแปลงลาปลาสใช่ไหมครับ กลายเป็น f ใหญ่ s ถูกไหมแล้วก็มีพวกสมบัติทั้งหลายแหละ ถูกไหมครับ สมบัติการแปลงทั้งหมดทั้งมวลเลย วันนี้สิ่งที่เราจะพูดกันก็คือ แทนที่เราจะมี f เล็ก t และแปลงให้เป็น f ใหญ่ วันนี้ที่เราจะมีกันก็คือ f ใหญ่ s แล้วก็แปลงกลับให้มันกลายเป็น f เล็ก t พูดง่ายคือก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้นะครับ มัน ก่อนหน้านี้มันมันเป็นฟังก์ชันอะไรก่อนการแปลง โอเคเนาะก่อนอื่นแนะนำให้รู้จักนิยามก่อนนะครับ ถ้าเป็นลาปาสก็จะกลายเป็น f เอ่อเป็น L ของ ft ได้ f ใหญ่ s ถูกไหมครับ แต่ถ้าเป็นลาปาสผกผันนะครับ เราจะพูดได้ว่า ft ตัวนี้ครับมีค่าเท่ากับ L ครับ แล้วก็เป็น inverse ก็คือยกกำลังลบหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นตัวนี้ ซึ่งบางทีผมอาจจะติดที่จะเขียนว่าเป็นแบบนี้นะครับ เหมือนกันนะ ขอให้ทราบว่ามันเหมือนกันนะครับ โอเคเนาะ คราวนี้ผมไปพูดถึงสมบัติเบื้องต้นเลยละกัน สมบัติเบื้องต้น สอง ข้อครับ ที่ควรจะต้องใช้งานแบบอัตโนมัติเลยนะครับ อัตโนมัติเลยนะครับ ได้แก่ลาปาสของค่าคงที่คูณอยู่กับฟังก์ชันครับ มีค่าเท่ากับเอาค่าคงที่ออกครับ แล้วก็เอาฟังก์ชันไปหาลาปาส inverse ส่วนที่สองครับก็คือลาปาสของสองลาปาส inverse ของสองฟังก์ชันบวกลบกันนะครับ จะมีค่าเท่ากับลาปาส inverse ของแต่ละก้อนครับบวกลบกันเช่นเดิม โอเค แล้วก็สูตรที่เคยมีครับ ตอนแปลงลาปาสสูตรที่เคยมีตอนแปลงลาปาสก็คือเราจะต้องดูจากฝั่งซ้ายใช่ไหมครับ move ไปเป็นฝั่งขวา วันนี้เราจะดูจากฝั่งขวานะครับ แล้วค่อย move กลับมาที่ฝั่งซ้ายนะครับ โอเคเนาะ เพราะฉะนั้นตัวอย่างแรกครับเป็นตัวอย่างที่แทบจะดูจากตารางก็ตอบได้เลยนะครับ โอเคเนาะ อย่างเช่น ข้อแรกครับ ข้อแรก ข้อที่หนึ่งครับ Laplace inverse ครับของ หนึ่ง ส่วน s กำลังห้าครับ เราก็จะมองเผินๆว่า อ๋อ จริงๆ แล้ว หนึ่ง ส่วน s กำลังห้าเนาะ มันก็น่าจะตรงฟอร์มกับตัวนี้ถูกต้องไหมครับ หนึ่ง ส่วน s กำลังห้านี่ไงครับ นี่ตัวนี้นี่ n fact ส่วนด้วย s กำลัง n บวกหนึ่งเห็นไหมครับ ตัวนี้ถ้าเราจะมองเทียบกันงั้นแสดงว่าจริงๆ แล้วมันก็ควรจะเป็น s กำลังสี่บวกหนึ่งถูกไหมครับ และถ้าจะให้ตรงตามสูตรจริงๆ มันควรจะต้องมีสี่ fac ข้างหน้า แต่แน่นอนว่าปกติแล้วเรามีสี่ fac ข้างหน้าหรือเปล่า No ไม่มีถูกไหมครับ เพราะนั้นเราก็เลยต้องหารออกด้วยเศษหนึ่งส่วนสี่ fac มันจะได้เท่าเดิมถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยจะต้องตอบเป็นอะไรครับ t กำลังสี่ส่วนสี่ fac นั่นเองครับสำหรับข้อที่หนึ่งโอเคนะครับ เรามาดูข้อที่สองกันบ้างครับ ข้อที่สอง Laplace inverse ครับของเศษหนึ่งส่วน s กำลังสองบวกสิบหกซึ่งเราก็จะมองว่าอ๋อจริงๆแล้วมันก็คือเศษหนึ่งส่วน s กำลังสองบวกสี่กำลังสองถ้าจะมองเผินๆมันควรจะเป็นสูตรไหนครับ s กำลังสองบวกกับตัวเลขกำลังสองนี่ใช่ไหมครับอ๋อไม่ใช่ครับ นี่ครับอ๋อนี่ลบอีกครับ บวกอ๋ออยู่นี่ครับ a ครับส่วนด้วย s กำลังสองบวก a กำลังสองเห็นไหมครับ ถ้าจะให้มันเหมือนกันเนาะเราก็มี s กำลังสองแล้วเรามี a กำลังสองแล้ว สิ่งที่ขาดไปก็คือ a ตัวนี้ถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็ใช้หลักการเติมเข้าครับ แล้วก็หารออกเช่นเดิมครับ เพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้ครับก็จะน่าจะต้องเป็น sin ถูกไหมครับ สี่ ที ครับส่วนด้วย สี่ ครับ sin สี่ ที ส่วนด้วย สี่ นะครับ ถัดมาครับ ลองมาดูอย่างข้อ ข้อสามบ้าง ข้อสามแหม่แลดูจะเหมือนพิเศษ แต่จริงๆแล้วไม่เลยนะครับ ข้อสาม Laplace inverse ครับของ สาม เอส บวกกับ ห้า ครับ ส่วนด้วย s กำลังสองบวกด้วย เจ็ด ครับ มันก็จะมีค่าเท่ากับ ถ้าเจอเศษส่วนอย่างนี้นะครับ ผมแนะนำว่าให้เราแยกส่วนให้เสร็จก่อน จัดการแยกส่วนนะครับ กลายเป็น สาม เอส นะครับ สาม เอส ส่วนด้วย s กำลังสองบวก เจ็ด แล้วก็บวกกับ Laplace inverse ครับของ ห้า ครับ ส่วนด้วย s กำลังสองบวก เจ็ด น่าดูคุ้นๆไหมครับ มันก็คือ สาม ใช่ไหมครับ แล้วก็เป็น Laplace inverse ครับของ s ครับ ส่วนด้วย s กำลังสองบวกด้วย root เจ็ด ครับ แล้วก็บวกกับ Laplace inverse ครับ แล้วก็มีเลข ห้า ข้างหน้าครับ ตัวนี้ก็จะกลายเป็น หนึ่ง ครับ ส่วนด้วย s กำลังสองบวกด้วย root เจ็ดกำลังสองกำลังสองถูกไหมครับ เห็นไหมมันก็จะคล้ายๆกับสูตรนี้ถูกต้องไหมครับงั้นแสดงว่าแทนที่จะเป็น หนึ่ง ผมก็เลยเขียนเป็น root เจ็ด และแน่นอนว่าก็เลยต้องหารออกด้วยเศษหนึ่งส่วน root เจ็ด ก็จัดการแปลงลาปลาซครับ กลายเป็น สาม ครับ ตัวนี้เราอาจจะจำได้จากอันนี้ใช่ไหมครับ ถ้าอย่างนี้เป็น sin เนาะ แต่ถ้าเป็น s เฉยๆจะกลายเป็น cos นะครับ ก็จะกลายเป็น cos ครับ square root เจ็ด t ครับ บวกกับ ห้า ครับ ส่วน root เจ็ด ครับ แล้วก็เป็น sin ครับ square root เจ็ด t ครับ เรียบร้อยครับสำหรับข้อสามโอเคเนาะเอ่อลองดูมันมีข้อไหนน่าสนใจอีก อืม อ่ะ อย่างข้อห้าครับ ลองดูข้อห้ากันนะครับ ข้อ ห้า ข้อ ห้า นะครับ Laplace inverse ครับของ สี่ ครับลบ ห้า s ครับส่วนด้วย s กำลังสามส่วนสองอย่างที่ผมบอกนะครับถ้าเจอแบบนี้แนะนำว่าให้แยกส่วนก่อนก็เป็น Laplace inverse ครับของ สี่ ส่วนด้วย s กำลังสามส่วนสอง แล้วก็ลบออกด้วยจริงๆแล้วดึง สี่ ไปไว้ข้างหน้าเลยก็ได้นะครับ ก็จะกลายเป็น สี่ ครับ Laplace inverse ของ หนึ่ง ส่วน s กำลังสามส่วนสองแล้วก็ลบอยู่กับ ห้า ครับ Laplace inverse ครับของ s ครับส่วนด้วย s กำลังสามส่วนสอง จัดการตัดเติดกันให้เรียบร้อยนะครับก็จะกลายเป็น สี่ ครับ Laplace inverse ครับของ หนึ่ง ส่วน s กำลังสามส่วนสองก็คงไม่ต้องตัดถูกต้องไหมครับลบอยู่กับ ห้า ครับ Laplace inverse ของ หนึ่ง ส่วน s กำลังหนึ่งส่วนสองถูกต้องไหมครับเพราะนี่กำลังหนึ่งนี่กำลังสามส่วนสองเนาะตัดกันได้ตัวนี้ คุ้นๆไหมครับว่ามันคือสูตรไหน นี่ไงครับมันคือสูตรนี้ไงครับ นี่ครับเมื่อ n ของเรามีค่ามากกว่าลบหนึ่งครับจะได้ตัวนี้ เห็นไหมเพราะฉะนั้นตัวนี้ครับเราก็ต้องมองว่าสามส่วนสองตัวนี้เราก็ต้องมองว่าจริงๆแล้วมันคือหนึ่งบวกกับหนึ่งส่วนสอง ส่วนหนึ่งส่วนสองตัวนี้เกิดมาจาก หนึ่งส่วนสองตัวนี้เกิดมาจากอะไรครับหนึ่งครับแล้วก็ บวกกับ ลบหนึ่งส่วนสอง ถูกไหมครับ เห็นไหมเพราะฉะนั้นผมก็จัดการแทนค่านะครับก็จะกลายเป็นสี่ครับ แกมมาครับ แกมมาของสามส่วนสองครับ s กำลังอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ เอาใหม่โทษทีโทษที อ่าถ้าจะเปรียบเทียบกันเนาะเอาใหม่นะ โทษทีรีบไปหน่อยสามส่วนสองตัวนี้จริงๆแล้วก็ต้องมองเป็นหนึ่งบวกกับหนึ่งส่วนสองแล้วก็หนึ่งส่วนสองตัวนี้ก็จะมองเป็นหนึ่งถูกไหมครับแล้วก็ลบอยู่กับหนึ่งส่วนสอง เพราะฉะนั้นที่ขาดหายไปคือแกมมาถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยจะแปลงได้เป็น สี่ครับ t ครับกำลัง n ก็ต้องเป็นหนึ่งส่วนสองนะครับหารด้วยแกมมาของหนึ่งส่วนสองครับ แล้วก็ลบออกด้วยห้าครับ t กำลังลบเศษหนึ่งส่วนสองครับหารด้วยแกมมาของ ลบหนึ่งส่วนสองครับ เสร็จครับ โอเคเนาะนี่คือส่วนแรกนะครับส่วนที่เราทำได้จากการเปิดตารางโดยตรง โอเคเนาะไม่มีอะไรพิเศษนะครับประมาณนี้ตรงๆนะครับส่วนในวิดีโอหน้านะครับจะเป็นการแปลง Laplace Inverse นะครับแต่ว่าใช้เรื่องสมบัติเข้ามาช่วยแล้วเนาะและติดตามกันในวิดีโอหน้านะครับ